คุณผู้ชมยังอยู่กับเราค่ะ แอดไซน์ ME Variety ในช่วงที่สามค่ะและยังอยู่กับอาจารย์โอมด้วยนะคะเมื่อกี้เราทำนายกันไปนะคะครบทั้งห้าวัน
ครับผม
นะคะมีวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันวันพุธกลางคืนและก็วันพฤหัสวันนี้นะคะวันศุกร์นะคะคำทำนายของคนวันศุกร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
สำหรับวันศุกร์นะครับในปีห้าแปดถ้าเป็นเรื่องงานนะฮะการงานของคนวันศุกร์นะฮะในช่วงปีห้าแปดนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานหลายด้าน
ค่ะ ค่ะ
มีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องงานซื้องานขายแต่คนวันศุกร์ในช่วงของปีห้าแปดนี้คุณต้องพูดเยอะเลยครับสื่อสารเยอะพบปะคนเยอะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารพูดคุยงานบริการทุกรูปแบบนะฮะจะมีโชคดีนะครับโดยเฉพาะคนวันศุกร์นะฮะจะมีโชคดีเกี่ยวกับอาหารการกินความสวยความงามหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับด้านการบริการทุกรูปแบบสำหรับคนวันศุกร์นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานที่คุณรับงานซ้อนรับงานซ้ำหรือแม้กระทั่งประเภทแต่ว่าคุณอาจจะต้องเสียงานด้านหนึ่งได้งานอีกด้านหนึ่งไปต้องเลือกเอานะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็คนวันศุกร์ในเรื่องการงานในช่วงนี้ให้ปีนี้นะฮะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านอย่าเกลียดค้านนะครับอย่าขี้เกียจนะครับขยันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ต้องขยันนะคะคนวันศุกร์ค่ะแล้วความรักล่ะคะอาจารย์คะ
ความรักคนวันศุกร์ในปีห้าแปดนี้คุณจะมีเกณฑ์เจอกิ๊กเก่ากลับมาฮะมีเกณฑ์เจอคนรักเก่าเจอความรักเก่าๆหวนคืนกลับมา
ค่ะ ถ่านไฟเก่าใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องนะฮะมันพัดกระพือกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงินได้ง่ายแต่คนวันศุกร์มีเกณฑ์นอกใจคู่มีเกณฑ์เจ้าชู้รักสามเศร้าได้สูงมากแต่ถ้าคนที่ยังโสดอยู่คุณก็เจ้าชู้คุยกับคนหลายคนทั้งเก่าทั้งใหม่ปัจจุบันเป็นอยู่ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ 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 มารุมมาตุ้มกันเลยทีเดียวค่ะอาจารย์
อื มแล้วก็คนวันศุกร์ในปีห้าแปดนี้คุณจะได้ไปสำเริงสำราญท่องเที่ยวกับ
ค่ะ
แฟนคนรักคนในครอบครัวแน่นอนในปีห้าแปดนี้นะครับแล้วมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศครับคนวันศุกร์ปีห้าแปดนี้นะฮะคุณจะได้เดินทางไกลไปต่างแดนกับคนรักครอบครัวบริวารนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรื่องความรักของคนวันศุกร์นะคะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องการเงิน
ครับผม
ค่ะ
การเงินคนวันศุกร์นะฮะคุณจะมีเกณฑ์คิดการใหญ่ครับมีเกณฑ์ลงทุนใหญ่ครับจับเงินล้านลงทุนธุรกิจหลายร้อยพันล้านหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเป็นการลงทุนและซื้อของชิ้นใหญ่นะครับสำหรับคนวันศุกร์เพราะนั่นคือคนวันศุกร์ในปีห้าแปดนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ได้อะไรใหม่ๆแต่เป็นอะไรที่มีมูลค่าสูงเลอค่าอมตะเลยทีเดียวและก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เสียเงินเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางต่างแดนด้วยเหมือนกันสำหรับคนวันศุกร์นะครับผม
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องการเงินของคนวันศุกร์นะคะสำหรับวิธีเสริมดวงคนวันศุกร์ล่ะคะอาจารย์
วิธีการเสริมดวงนะครับให้ทำทานครับเป็นการให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
การให้ทั้งนี้ก็คือเป็นการให้กับเด็กสัตว์คนแก่
ค่ะ
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณนะครับเพราะนี่คือคนวันศุกร์ทำทานในการให้ทุกรูปแบบจะดีมากๆนะครับตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
สี
สีเสริมดวงก็คือสีน้ำทะเล
ค่ะ ค่ะ
นะครับสีน้ำทะเลเนี่ยให้เป็นพวกสีน้ำเงินเข้มๆนะครับหรือเป็นสีดำนะฮะก็จะดีนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นสีฟ้าอ่อนเนี่ยในปีห้าแปดเนี่ยวันศุกร์ยังไม่ค่อยดีให้เป็นสีน้ำเงินเข้ม
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นน้ำเงินแบบเขาเรียกว่า midnight blue ก็ได้ประมาณนี้นะฮะหรือเป็นสีดำไปเลยส่วนเครื่องประดับนะครับให้เป็นรูปหัวใจนะครับรูปหัวใจรูปเกี่ยวกับหัวใจคู่หรือไม่ก็เป็นเครื่องประดับที่เป็นหัวใจจะนำโชคดีมาให้คุณ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะเราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของคำพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันแล้ว นั่นก็คือสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์
ครับผม
ค่ะ
เอาละสำหรับคนวันเสาร์นะถ้าเป็นเรื่องงานนะครับคนวันเสาร์ในปีห้าแปดนี้คุณจะต้องมีการตัดสินใจครับเอาไม่เอาไปไม่ไปทำไม่ทำ
ค่ะ ค่ะ อยู่ไม่อยู่
ถูกต้องเพราะนี่คือคนวันเสาร์นะฮะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นครับให้แน่วแน่มั่นใจแล้วตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องงานประจำหรือการสอบแข่งขันก็ตามบอกเลยว่าตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วลุยไปเลยคุณจะมีความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าแน่นอนนะครับตรงนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ นะคะ ต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ
ใช่ครับอย่าลังเล
แล้ววัน ค่ะ แล้วในเรื่องของความรักล่ะคะอาจารย์
ความรักสำหรับคน
ต้องเด็ดขาดเหมือนกันไหม
อ่าใช่ฮะคนวันเสาร์นะฮะความรักครั้งนี้นะฮะในปีห้าแปดนี้ต้องตัดสินใจครับว่าคุณจะคบไม่คบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลิกไม่เลิก
เพราะไม่งั้น
แต่งไม่แต่งเออประมาณนี้นะฮะมีการต้องตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนวันเสาร์ในปีห้าแปดนี้คุณอาจจะต้องรู้สึกว่ามีเหมือนไม่มีเหมือนอยู่คนเดียวนะครับวันเสาร์ปีห้าแปดในปีนี้คุณจะรู้สึกว่าโหยหาความรักแต่เหมือนแต่ว่าจะอาจจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่ามีแต่ปริมาณคุณภาพไม่มี
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อะฮะ
คือมีหลายคนมาลุมล้อมคุณแต่คุณรู้สึกว่าตัวอยู่คนเดียว
ค่ะ แต่ตัดสินใจไม่ได้
ใช่
ต้องเลือกแล้วนะคะ คนวันเสาร์คะ
ถ้า เอ่อถ้ามีแฟนก็ต้องเหมือนอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลประมาณนี้ครับแต่คนวันเสาร์มีเสน่ห์อย่างหนึ่งโดยเฉพาะคนมีเจ้าจะมีเสน่ห์กับคนที่มีคู่แล้วเพราะนี่คือคนวันเสาร์ให้ระวังจะเจอคนที่มีพันธะเจ้าชู้มาชอบคุณนะครับผม
ค่ะ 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 และนี่ค่ะคือเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจนะคะ คบไม่คบ
ครับผม
เลิกไม่เลิกนะคะ ให้เลือกเอานะคะ แล้วเรื่องการงานล่ะคะอาจารย์คะ
การเงินนะฮะการเงินสำหรับคนวันเสาร์นะฮะจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามความบันเทิงนะฮะจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับความฟุ่มเฟือยนะฮะความสุขให้ตัวเองแต่ก็ถือว่าดีครับแล้วก็คนวันเสาร์จะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับความเอ่อเขาเรียกว่าสุนทรีบันเทิงเริงใจนะครับแล้วก็จะได้อะไรใหม่ๆเช่นเดียวกันสำหรับคนวันเสาร์นะครับแต่คนวันเสาร์เนี่ยต้องตัดสินใจเหมือนกันครับว่าจะซื้อไม่ซื้อ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ขายไม่ขายยังไงกันแน่สำหรับการซื้อขายครับ
เอ๊ะดูเหมือนคนวันเสาร์นี้เป็นคนลังเลไหมคะอาจารย์
คือเหมือนเหมือนจะมั่นใจใช่ฮะ
ไม่ใช่ไหม เหมือนจะมั่นใจแต่ไม่มั่นใจ
ใช่เขาเรียกแข็งนอกอ่อนในสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยครับ
นะคะ อ๋อค่ะ และนี่ก็คือดวงของคุณค่ะ คนวันเสาร์ ทีนี้วิธีเสริมดวงล่ะคะอาจารย์
การเสริมดวงของคนวันเสาร์ให้ทำบุญกับน้ำครับ
ค่ะ ค่ะ
การไปถวายน้ำให้พระปล่อยสัตว์น้ำกรวดน้ำนะครับหรือไม่กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการไปทำบุญวัดใกล้น้ำนะครับส่วนเครื่องประดับนะครับสีดำนะฮะจะนำโชคดีมาให้นะครับและไปไหว้พระราหูก็จะดีเช่นกันนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ก็ครบคำพยากรณ์ทั้ง เจ็ด วันกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ อาจารย์โอมคะก่อนที่จะลากันไปในวันนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญในภาพรวมของปี ห้าแปด นี้บ้างคะ
ครับถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับถ้าใครอยากจะมีโชคดีเรื่องการงานการทำมาหากินนะฮะเรื่องเกี่ยวกับด้านธุรกิจการงานนะฮะให้ไปทำบุญโดยการที่หนึ่งเลยนะครับไปทำบุญกับครอบครัวครับคนใกล้บ้านคนในที่ทำงานหรือคนในครอบครัวให้ไปทำบุญด้วยกันครับโดยเฉพาะให้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นโชคดีที่สุดเลยนะครับจะทำให้คุณทำมาหากินขึ้นหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง
ค่ะ
การช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปทำบุญร่วมกันคุณจะมีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานโดยเฉพาะการทำงาน
ค่ะ
ที่มีเกณฑ์รุ่งโรจน์ก้าวหน้าให้ไกลทำบุญโดยการเกี่ยวกับครอบครัวช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตรงนี้แล้วก็ทำบุญให้กับครอบครัวพ่อแม่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับการเงินถ้าใครติดขัดมีปัญหามีเรื่องวุ่นวายให้ไปทำบุญโดยการเกี่ยวกับงานสร้างนะครับสร้างวัด
ค่ะ ค่ะ
สร้างโรงเรียน
ค่ะ
สร้างโรงพยาบาลหรือไม่ก็ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ให้กับคนนะครับการไปถวายธูปเทียนให้กับคนใช้ประโยชน์กันก็จะดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าการทำบุญในเรื่องการเงินนะครับตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องความรักใครที่มีปัญหาใครที่ไม่สมหวังไม่ลงตัวทุกข์ใจคิดมากกับเรื่องความรักให้ทำบุญโดยการไปไถ่ชีวิตสัตว์บริจาคโลงศพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือทำบุญให้กับ เด็กที่เราเคยทำแท้งไปหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการไปช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยบริจาคยารักษาโรคจะนำโชคดีความรักมาให้คุณครับผม
ค่ะ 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 และนี่ก็คือภาพรวมของการทำบุญนะคะ
ต่อครับ
ทั้ง เจ็ด วันให้คุณไปเลย เสริมดวงความรักทำอะไร เสริมดวงการงานทำยังไง และก็เสริมดวงในเรื่องของการเงินเป็นยังไง
ครับผม
นะคะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมที่จะฝากอีกไหมคะอาจารย์คะ
ก็ภาพรวมของปีห้าแปดนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายของคนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานจะมีสิ่งก่อสร้างการปลูกสร้างหรือแม้กระทั่งเรื่องธุรกิจอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆมากมายจะมีเกี่ยวกับการซื้อขายเกิดขึ้นมากมายสำหรับปีห้าแปด
ค่ะ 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 และก็และนี่ก็คือนะคะคำทำนายประจำปี ห้าแปด โดยอาจารย์โอมนะคะ วันนี้ทางรายการ แอส เอ็ม Variety ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมาก วันนี้ดิฉันมีของเล็กๆน้อยๆที่จะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
มอบให้กับอาจารย์เป็นหลวงปู่ทวดค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมครับผมครับ
ค่ะ เผื่อได้เอ่อเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับ
อื ม
เราแล้วก็แฟนๆรายการกันด้วยค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากค่ะวันนี้ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับคำพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ แอส ไอ ME Variety นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ครบทุกเรื่องของความรัก การงาน การเงินรวมไปถึงวิธีการเสริมดวงทั้ง เจ็ด วันกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะรับคำพยากรณ์เพิ่มเติมกับอาจารย์โอมก็สามารถนะคะโทรติดต่อแล้วก็นัดกับทางอาจารย์โอมได้นะคะ ตามเบอร์ที่ฉันขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะคะกับโรงแรม The Rich อุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ขอบคุณ Gallery Bla Bla Studio และขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามพบกับรายการ แอส ไอ @Me Variety และดิฉันกนกกรหวังดีกันได้ใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้ต้องลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ